ความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราสร้างบ้านกันข้างบนเรือนกระจกเพื่อจะหลบหนีพนักงาน IKEA แต่แล้วเราก็เกิดไอเดียขึ้นได้ว่า เราจะจับพนักงาน IKEA ขังเอาไว้ในแลบลับของพวกเราเพื่อให้มันไม่ต้องออกมาก่อกวนใครได้อีก แต่แล้วเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้เสมอ
จุบิ ฉันหาก่อนแถวนี้มีกี่ตัว
ห้าฉันนับแล้ว
ห้าตัวเลยเหรอ
ใช่ประมาณห้าตัวนายต้องทำได้ ฉันรู้ นายเก่งมากสล็อต
มันอยู่ไหนเอ้ยฉันเห็นแล้วหนึ่งฉันเห็นแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันมาแล้วโอเคเตรียมตัวปฏิบัติการปฏิบัติการลง
โอ๊ย
พี่ไม้พี่ไม้พี่
มาลงมาลงมาลงมา
สอง
ไม้เตรียมปิดพี่ไม้เตรียมปิดเตรียมปิด
เปิดเปิดพี่ไม้เปิดพี่ไม้เปิดพี่ไม้เปิด
นี่ไงเข้ามาสิเข้ามาสิเข้าไปลึกลึกลึก มันติดอะไรวะขาติดเหรอ
ไหนไหนไหน
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วปิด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 
ตัวเดียวเองตัวเดียวเอง
โอเค เราต้องการอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวฉันจัดการหาเอง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หนู standby หนู standby ของไว้รอแล้ว
มานี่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 โอ้ยตอนนี้ฉันเลือดเลือดฉันไม่เต็มอ่ะ เดี๋ยวฉันขอดื่มเลือดก่อนเดี๋ยวฉันมานะฉันจะไปหาตัวที่ตัวใหญ่ๆเอาใหญ่สุดเลย
พี่ไฟดอกหัวอยู่ หนูไปหาเต็มที่
เอาใหญ่ๆเลยยักษ์ๆเลย
เบิ่มเบิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มีแถวนี้มี
ไหนไหน
ตัวแบบเบ้อเริ่มเทิ่ม
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวหนูสร้างไฟรอแล้วกันเพราะว่า
โอ้ ยช่วยด้วยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูพี่ไม้เปิดประตูโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่
ไหนนะอยู่ไหนอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไหวแล้วเออ
สองตัวมันสองตัว
ว้าวพี่ไม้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 
เข้าไปลึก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 
เข้าไปแล้วปิดเลยปิดเลย
ไม่งั้นปีกไม่ได้ มันยังไม่เข้าเลย
เฮ้ยโอ้โหมันตัวยักษ์มาก
กล้ามมัน
ไอตัว
มันต้องเปิด
ใหญ่เกินเหรอ
นี้มันนักกล้าม
ประตูสองบานต้องเปิดประตูสองบาน
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย เออ แล้วอยู่เฉยๆเฉย
เอ้ย
ได้ไหมได้ไหมทุกคน
พี่หนูตาย
ดอกหัว
ได้ได้ได้
โอ้ my god
เป็นภารกิจที่แบบว่าเสี่ยงตายมากๆ
เดี๋ยวนะ ฉันเห็นตัวหนึ่งมันเหมือนกำลังกระพือปีกอะไรสักอย่างอยู่
เฮ้ย
ตัวอะไรเหรอ
Jubjang
ฮะ
Jubjang เปิดประตูอีกครั้งหนึ่งพี่ได้ตัวหนึ่งเป็นนักกล้ามตัวขาวอ้ายโอ้โหตัวสูงมากตัว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
หนูได้มา
สูงมากเปิดประตูเปิดประตูเร็วเร็วเร็ว
หนูได้มา
เปิดเปิดเปิด
เร็วเอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
เปิดข้างบนด้วยเปิดข้างบนด้วยเปิดข้างบน
พี่หนูเอามาแล้ว หนูเอามาแล้วอีกคนนึง
เอ๊บเปิดข้างบนเปิดข้างบน
พี่
ไปล่อใหม่ไปล่อใหม่
จะตายแล้ว จะตายแล้ว พี่อยู่ไหนกัน
มานี่มานี่พนักงานพนักงาน เฮ้ยพนักงานมันมันกลัวแสงอะเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่ไม้มันมาแล้วมันมาแล้ว เอ๊บเอ๊บเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออปิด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 
เออ
สวยอยู่นิ่งๆ
เอ๊ะ
อยู่ซื่อๆอยู่
เออ
อุ้ย
ซื่อๆอยู่ซื่อๆเลี้ยงมันไว้เลี้ยงมันไว้
อุ้ยยืนเฉยๆ ยืนเฉยๆ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
พี่อยู่ไหนกันน่ะ หนู หนูตายแล้วเนี่ย
เอาจริงๆป่ะ
หนูขอวิ่งหา
ฉันว่า พวกเราอะนะเป็นเหยื่อล่อแล้วล่ะไอ้สองคนนั้นอะมันมันใช้ไอ้เราเป็นเหยื่อล่อ
ใช่
พวกนาย พวกนาย
อะไรวะ
มองข้างบนนี่
โอ้โห สบายจังเลยนะข้างบนอ่ะ
<laughs>
<laughs>
มันยืนซ้อนหัวโม่อยู่สองตัวเฮ้ย
เฮ้ย สว่างแล้
โอ้ย
ว
สว่างแล้วสว่างแล้วพวกนายออกมาได้แล้ว
เฮ้ยดูดูดูดิ พวกมันพยายามปีนป่ายอะ
โม่เร็วโม่เร็ว
ออกมาอย่าให้มันออกมานะ
นี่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 ดูดูดู
แล้วพี่ไบร์ทจะออกมายังไงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปีนเหมือนจิ้งจกเลย
วายออกไม่ได้วาย
ว้าย
เฮ้ย
เอ้
นี่คือผลผลิตของการจับตัวพนักงาน
ย
IKEA
ผลผลิตเลยเหรอ
ดูพวกมันมีความสุขมากเลยนะข้างในอะ
พี่ อันนี้มันซ้อนกันเลยอะดูดิมันซ้อนกันน่ะตัว
มันพยายามแหกคุกออกจากที่นี่ไงล่ะ
เราแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงอ่ะ
มันใช้ตัวนักกล้ามจะทำลายกระจกอะ ดูดิ
เราต้องเอามาเพิ่มไหมอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องหาเพิ่มอยู่แล้ว
มันจะเสี่ยงชีวิตนะถ้าเกิดว่าเราเอามาเพิ่มอ่ะ
เฮ้ยๆๆ มีตัวพนักงาน IKEA ผู้หญิงมันลอยอยู่ตรงนี้อะ
ไหน
นี่ ๆๆ
ไหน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 
เนี่ย ๆ ๆ
ฮะ
เออใช่มันลอยอยู่ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมแขนมันกระพือ
โอ้
เฮ้ย อันนี้เราจะตั้งให้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นศาลพระภูมิประจำบ้านเรา
มันติดอ่ะ
โอเค
มันติดใช่ไหมล่ะ
เขาจะร่ายรำ คนนี้จะเป็นคนร่ายรำ แก้บน <giggles>
ฉันก็ว่าอยู่ว่าอะไรมันกระพือกระพือ
งั้นตอนนี้เรามาทำบ้านเราต่อได้แล้วเพราะว่าเราขังได้หลายหน่อแล้วนะ
มามามาเข้ามา
ใช่ แถวนี้ไม่มีพนักงานแล้ว ไป ๆ ๆ ๆ ฮึบ ฮึบ
อืมแต่เมื่อกี้ที่หนูสิ้นชีพไปนะทุกคนพนักงานเต็มเลย
ประตูเปิดแล้วนะทุกคน
โอเค
แสดงว่ารอบ ๆ บ้านเรามีพนักงานเยอะเลยเหรอปาง
เยอะ
มากเยอะมากเราต้องรีบทำทางด่วนไปที่อื่นแล้วล่ะ
โอ้โฮ มันจะไม่เยอะได้ยังไง นี่เราผ่านมา สิบห้า วันแล้วอะ
Oh my gosh
แต่มันไม่เห็นจะมีวันที่พวกนายบอกเลยวันหมงวันหมอกอะไรนั่นน่ะ
ฉันว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ไม่แน่นะว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็อาจจะมีหมอกก็ได้อะ
โอ้ไร้สาระหมอกอะไรมันจะมาอยู่ข้างในอีเกีย
อื้อฮือเดี๋ยวเธอก็จะได้รู้
ไม่แน่ใจมันอาถรรพ์นะ
เอาเป็นว่าพวกเราสร้างบ้านกันต่อดีกว่า
มามามา
ฉันจะใช้เป็น เอ่อ เอาอะไรดีนะ
หนูจะใช้เป็นตู้เสื้อผ้าทำทางเดินไปไกลๆ
โอเค
เยี่ยม
งั้นฉันจะใช้รูบิก
ใช้ทำอะไรใช้ทำอะไรรูบิก
เพื่ออะไร
ทำอะไรอ่ะ
เอามาทำอะไร
ไม่รู้
ฉันไปเอาไม้ตรงนู้นไม่มีไม้ช่วยไปกันช่วยกันขนเร็วตรงนู้นน่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันขนให้นะ
โอ๊ย
โอ้โฮ พวกพนักงาน IKEA คือแบบว่าสุขสบายมาก
อุ้ยไม่มีตัวนึงเป็นผู้หญิงอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวคืนนี้แหละโดนแน่โดนแน่
พวกเราไม่กลัวมันอีกต่อไปแล้ว ถ้ามันมาเราก็แค่เดาะ
เออ
นายพูดง่ายจัง
ดูไงว่าเป็นผู้หญิงอ่ะแค่มันหัวโล้นทุกตัวเลยนะ
ก็ไม่มีส่วนทรงองค์เอวไง
ใช่ถ้านายเห็นว่ามันมีทรวดทรงองค์เอว
ลอง
มันหมายความว่า ตัวนั้นคือผู้สาวขอนแก่น
เดี๋ยวจะเป็นที่วางขา
นี่อันนี้บ้านฉันนะ บ้านฉันเอง
เอาฉันต่อมาตั้งนาน
เออตีกันตีกัน
ออกไปเลยออกไปเลย
ไม่ได
อันนี้บ้านฉันเป็นไงฉันเอาแผ่นไม้ฉันออกนะ
้ ห้ามเอาออกเดี๋ยวฉันตก
อะไรฉันฉันสร้างมาอยู่ตั้งนาน
ตีกันตีกันตีกัน ตีกันตีกัน
เธอมันมั่ว อ้าย จุ๊บแจงจะเอาออก อย่าเอาออก
อ้า
ตีกันตีกัน
ไม่ได้ฉันสร้างก่อนนะนายมาทำแย่แล้วนายก็เอาของฉันไป
แล้วแล้วดูฉันลอยฉันลอยฟ้าอยู่เนี่ย แล้วฉันจะออกไปยังไง ฉันจะให้คนอื่นมาอยู่กับฉัน เพราะฉันขี้เกียจสร้างเอง
เฮ้ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู พี่โมขึ้นมาเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
เฮ้ย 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 พนักงานบึ้ง พนักงานบึ้งมันเข้ามาได้ ปิด ปิด Jubjang ปิด
พี่นะไอ้
ไม่ปิดอ่ะ
กินไหนเนี่ย
โอ้
โอ้โหใครปิดเนี่ย
โหแตกฮือแตกฮือ
แจง
ใครปิดเนี่ยเมื่อกี้
แจง แจงเองแจงยังไม่ได้หมุนเลยแจงสร้างบ้านอยู่จะหมุนไม่ทันน่ะ
หนูหมุนแล้ว
<laughs>
สวยแล้วไอ้พนักงานโอ้โหพนักงานหลุดออกมา
พี่ พี่ เอาเข้าแลบวิจัยเอาเข้าแลบวิจัยพี่ไม้ไปเปิดประตู
เข้ายังไงอะ
แต่ว่าในแลบวิจัยนั้นน่ะ โอ้ยฉันขอกินยาก่อนแล้วกัน
หลายคนเลยนะ
ในแลบวิจัยนะมันมีหลายตัวมากเลยนะ Jubjang เราจะรอดเหรอ
ก็รีบเปิดรีบปิดไงแจงเอามาสามตัวแจงดอกพี่คิดว่าแจงจะรอดปะล่ะ
พี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้แบบพี่ไม้หนีแต่พอตัวทุกคนมาดูดิพี่ไม้อยู่ในกล่องที่หนูสร้างไว้เก็บอาหารอะ
ไม่ไหวแล้วโว้ยไปแล้วพี่ช่วยด้วยเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้
เร็ว เร็ว
โอเคโอเค
หน่อย
โอเค
แจงตายแจงตาย
Jubjang มา Jubjang มาเฮ้ย
ตายแล้ว
เราต้องช่วยบ้านเรา
ช่วยบ้านหลังนี้ไว้
เอาไงดีอะ ตอนนี้ประตูแลบถูกเปิดออกอยู่
ที่ผม
ไปแล้ว
อ้ามันออกมาหมดแล้วมันออกมาหมดแล้ว
เฮ้ยระวังมันออกระวังมันออกปิดเลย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 
หนูออกแล้วหนูออกแล้วหนูออกแล้ว
ปิดแล้ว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 ปังปิดอีกที่หนึ่งปังปิดอีกที่หนึ่ง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
อัดเลยอัดเลยอัดเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออได้ตัวใหม่มาแล้วได้ตัวใหม่มาแล้ว
โอ้เจ๊แป้ง
วู้ฮู
พี่แป้งจะตายแล้วพี่แป้งจะตายแล้ว
้
ฮ่า
ปางอย่า
ลา
ฮ่า
โลก
ก่อน ว้าย
ว้าว
เฮ้ยวันนี้มันเป็นหมอกเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่ามันมีหมอก
มันอาจจะมีไฟไหม้แถวนี้ก็ได้
โอ้ยไฟไหม้ใน IKEA เนี่ยนะ
มันหมอกชัดๆเลย
โอ้
แต่ดูสัตว์เลี้ยงของเราสิ
พีเอ็มสองจุดห้าเปล่า
อุ้ยสัตว์เลี้ยงของเรานิ่งเลยอะ
เออไม่แน่อาจจะใช่
แล้วหมอกแล้วมันทำเราเกิดอะไรขึ้นอ่ะหมอกแล้วไงอ่ะ
มันมีหมอกพนักงานอี
ก็มองไม่ค่อยเห็นไง
ไง
เกียมันจะคลั่งขึ้นยังไงล่ะ
จริงเหรอ
ข้างข้างไม่เท่าตอนกลางคืนนะ
ไม่เคย มันจะมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอมีหมอกอ่ะเคยฟังเพลงเปล่า
เพลงอะไรหรอ
ออกเจนจังแรกวัน
ตาแกหมอกมองไม่เห็น
ใช่น้ำตาแก
นั่น
บอด
บอด
บอท
บอดบอด อืมแพรวๆนะเนี่ยมุกอะแพรวๆนะ
ผมให้ความฮาอยู่ที่สี่คะแนนครับ
<laughs>
มุกนี่แพรวๆนะตอนอัดจริงไม่เห็นเล่นอย่างนี้เลย
เฮ้ยแต่ว่าไหนๆมันก็เป็นหมอกแล้วเดี๋ยวฉันจะลองไปทดสอบดูว่าพนักงานIKEAมันคลั่งจริงหรือเปล่า
ทำไงอ่ะ
แป้งไปเลย
นี่ไง เดี๋ยวฉันจะลองลงไปด้านล่างดูแล้วก็จะไปทักทายกับมันเพราะฉันเป็นพนักงานIKEAด้วยกัน
ไปไปไปขอเขาอ่ะ
เฮ้ยดูดิเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย Jubjang ดู Jubjang ดู
ไหน
เดือดดานเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พนักงานIKEAผู้หญิงมันเดินตาม
เฮ้ย
แต่
เฮ้ยแต่มัน
มันตีจริง
ว่า
แต่มันเดินช้ามันตีแต่มันเดินช้า
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันดูเดินช้านะ
มันเดินมันเดินช้านะมันเอื่อยแต่มันตีเรา
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิเฮ้ยอย่างนี้พี่โมพี่โม
เฮ้ยไปล่อมันไปล่อมัน
เราวางแผน เปิดประตูดีกว่าเปิดประตูนี่นี่นี่เดี๋ยวฉันจะล่อมันเข้าไปพี่จะโมมา
ใครเปิด โอเคอุ้ย
เดี๋ยวพี่จะโมเปิดเลย ปั๊บ ฉันจะค่อยๆอ้าวพี่โมตาย
อุ้ย
เอากรรม
ไอตัวข้างในมันต่อย
พี่โมตายพี่โมตายพี่พี่โมเอาตัวอื่นออกไปด้วยปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อยเออเออ
ไอตัว
โทษค่ะพี่แจ้ลงมาช่วยทีพี่จะตายแล้ว
<laughs> มามามาฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
แผนการไม่ประสบผลสำเร็จ
เอาช่วยไงอ่ะ ปางปางเปิดประตูปางเปิดประตู
ตัวเลยพี่ ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เปิดเปิดให้ก่อนเปิดให้ก่อน
โอ้ยพี่ตัวแรกมันออกมาแล้ว
เออเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
พี่ โอ้ย
เอาพี่ไม้พี่ไม้ช่วยหน่อย เปิดเปิดพี่ไม้เปิดเดี๋ยวแจงเข้าไปเอง
เออ มันโดดเดี่ยว
ระวังนะระวังนะโอ้โหเป็นเยอะมากเลยอะ
ฉันเอาเข้ามาแล้วฉันเอาเข้ามาแล้วฉันตายเฮ้ยฉันตาย
ถ้าหนูโดดเดี่ยว แป้งหนูโดดเดี่ยวพาหนูกลับไปที
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยว้าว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 
โอ้ พี่
ว้าวพนักงานมาเป็นล้านเรือ
ไปเอามันเข้ามา
อุ้ยตอนนี้พนักงานออกออกไปหมดเลยเนี่ยเราต้องเอามันเข้ามาดูดิมันมันอยู่แถวหน้าประตูอะ
โอ้
เข้ามาแล้วโอ้ยแล้วใครขวเอาใครเอาโต๊ะมาขวางไว้เนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุกคน
โอ้ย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 
พี่แป๊บนึงแป๊บนึงให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา ฉันขวางไว้แล้วฉันขวางไว้แล้ว
โอเคโอเค
ตายอีกแล้ว
ทำไงดีเราต้องคิดแผนใหม่ตอนนี้พนักงานIKEAร่วงออกมาหมดเลยอะ
ดึงผมด้วย
ฉันวิ่งกลับบ้านอยู่เนี่ย